สวัสดีครับทุกคน ขณะนี้ท่านก็ได้อยู่กับผมไอฟ้านะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสรุปอัปเดต Minecraft 1.21.6 Chase the Skies แบบละเอียด โดยตัวอัปเดตนี้ก็เป็นเกม drop ตัวที่ 2 ของปีนี้ ที่ก็ได้มีการนำเสนอสิ่งใหม่ๆ ที่น่าสนใจให้กับผู้เล่น ไม่ว่าจะเป็น Happy Ghast Locator Bar ระบบเชือกแบบใหม่ และการอัปเดตกราฟิกเกี่ยวกับท้องฟ้าและหมอก ที่ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ส่วนระบบกราฟิกแสงเงา Vibrance Visuals นั้น ในตอนนี้มีให้เปิดใช้งานได้แค่ใน Bedrock Edition เท่านั้นนะสำหรับชาว Java ยังคงต้องรอกันไปก่อน ส่วนเนื้อหาเกี่ยวกับ Happy Ghast นั้น ผมจะขอไม่พูดถึงภายในคลิปนี้ละกันนะ เพราะผมได้ทำคลิป 11 สิ่งน่ารู้เกี่ยวกับ Happy Ghast แยกไว้แล้ว สามารถกดเข้าไปรับชมได้ที่ตัวไอตรงมุมขวาบนได้เลยนะ แต่ผมแนะนำนะว่าถ้าใครรับชมแล้วรู้สึกว่าเสียงบรรยายเนี่ยมันช้าเกินไป ให้ลองปรับความเร็วเป็นคูณ 1.25 ดูนะครับ อันนี้ส่วนตัวผมเองก็รู้สึกว่าการพูดเนี่ยมันช้ายานเกินไปจริงๆ ผมต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปนี้จะมีอะไรบ้าง เราไปรับชมกันได้เลย สิ่งแรกที่เราจะมาดูกันก็คือ Locator Bar ฟีเจอร์ใหม่ที่ทำหน้าที่คล้ายกับเรดาร์ในการหาตำแหน่งของเพื่อนๆ หรือผู้เล่นคนอื่นๆ ภายในเซิร์ฟเวอร์ โดยสิ่งนี้จะมาปรากฏแทนที่ในตำแหน่งเดิมของหลอด Level Bar แต่ไม่ต้องห่วงไปนะ เพราะว่าหลอด Level Bar เนี่ยก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้หายไปไหน เพียงแค่จะสลับกันขึ้นมาแสดงผลทุกครั้งที่มีการได้รับ XP เข้าไปเท่านั้น ส่วนตัวเลขเลเวลนั้นจะยังคงแสดงผลไว้เหนือหลอด Locator Bar โดยตัว Locator Bar เนี่ยครับ จะแสดงตำแหน่งของผู้เล่นภายในระยะ 120 องศาทางด้านหน้าของเราเท่านั้น นั่นหมายความว่าเป้าหมายที่จะปรากฏตำแหน่งบน Locator Bar นั้น จะต้องอยู่ทิศทางด้านหน้าของเราเท่านั้น ถ้าอยู่ทางด้านหลังเนี่ยก็จะไม่เห็น และเมื่อเราก้มหน้า เงยหน้า หรืออยู่ในตำแหน่งที่สูง หรือต่ำกว่าผู้เล่นคนอื่น ก็จะมีลูกศรชี้ขึ้นหรือชี้ลง เพื่อบอกตำแหน่งมุมสายตาของเราที่สามารถพบกับเป้าหมายนั้นได้ และเรายังสามารถตั้งสีของ Locator Bar ให้กับผู้เล่นแต่ละคนแบบเฉพาะได้ด้วยตัวคำสั่งนี้ ที่ถ้าจะเอาเป็นสีอะไรก็เลือกได้เลยตามรายการที่มีกำหนดไว้ให้ หรือจะใช้เป็นรหัส Hex Color ก็ได้เช่นกัน นอกเหนือจากการตั้งค่าสีแล้ว เรายังสามารถตั้งค่ากำหนดสไตล์ของตัวจุดตำแหน่งบน Locator Bar ของผู้เล่นแต่ละคนได้ หากว่าเราได้ใส่ Resource Pack ที่รองรับฟีเจอร์นี้ไว้ด้วยนะ และถ้าหากว่าเราออกห่างจากผู้เล่นอีกคนหนึ่งไปเรื่อยๆ ขนาดของจุด mark บน Locator Bar จะค่อยๆ หดเล็กลงไปตามระยะห่างระหว่างผู้เล่น และถ้าหากว่าเราอยู่ในโหมด Spectator ก็จะมีเพียงแค่ผู้เล่นที่อยู่ในโหมด Spectator เหมือนกันเท่านั้น ที่จะสามารถมองเห็นตำแหน่งได้ ส่วนการซ่อนตัวจากการแสดงตำแหน่งบน Locator Bar นั้น สามารถทำได้หลายวิธี เช่น วิธีแรกง่ายๆ อย่างการกดย่อตัว การสวมใส่ฟักทองแกะสลัก หัวผู้เล่น หรือหัว monster ไว้ และท้ายสุดอย่างการใช้ยาล่องหน และนอกจากนี้ยังมี game rule สำหรับ Locator Bar อย่าง Locator Bar ที่โดยปกติเนี่ยจะถูกตั้งค่าไว้เป็น True โดยถ้าหากว่าถูกตั้งค่าไว้เป็น False ก็จะทำการปิดใช้งาน Locator Bar ทำให้หลอด Locator Bar และตำแหน่งของผู้เล่นทุกคนหายไป สิ่งถัดมาที่เราจะมาดูกันก็คืออัปเดตทางด้านกราฟิกและความสวยงาม ที่ก็ได้มีการเปลี่ยนรูปแบบของก้อนเมฆบนท้องฟ้าใหม่ทั้งหมด ที่ผมเองก็รู้สึกว่าแบบใหม่เนี่ยจะมีความเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันมากกว่าแบบเดิม แถมยังมีEaster egg ที่ได้ถูกซ่อนไว้บนก้อนเมฆด้วยนะ ถ้าใครโชคดีได้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับแนวการเคลื่อนที่ของก้อนเมฆก็คงจะได้เห็น และเรายังสามารถเข้าไปปรับระยะการมองเห็นก้อนเมฆบนท้องฟ้าได้ในหน้า Video Settings เลยนะ นอกเหนือจากก้อนเมฆแล้ว ยังได้มีการเพิ่มการแสดงผลของหมอกแบบใหม่ ที่ก็จะแสดงผลบางเบาตามระยะห่างของทิวทัศน์ที่เราเห็น ที่ก็จะสามารถพบได้ทั้งในที่โล่งและภายในอาคารสิ่งปลูกสร้างเลยนะ แต่แบบภายในสิ่งปลูกสร้างเนี่ยจะบางเบากว่ามากๆ จนแทบจะมองไม่เห็น และการแสดงผลของหมอกแบบใหม่นี้ จะยิ่งหนาขึ้นหากเป็นในระหว่างที่ฝนตก ที่แม้แต่ใน biome ที่ไม่มีฝนตกอย่าง Desert และ Badlands เอง ก็ยังจะหนาขึ้นตามไปด้วยเช่นกันนะ และ Ghast แบบปกติเอง ก็ได้มีการปรับ texture ใหม่ ให้มีจำนวนพิกเซลที่ละเอียดยิ่งขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับขนาด texture ของ Happy Ghast และสิ่งต่อไปที่เราจะมาดูกัน ก็คือการอัปเดตเกี่ยวกับอานม้า หรือ Saddle ที่ก็ได้มีการเพิ่มสูตร craft ให้กับมันจริงๆสักที โดยจะสามารถปลดล็อกสูตร craft ได้หลังจากที่เราได้รับไอเทมหนังชิ้นแรก ที่วิธีการ craft นั้นก็ไม่ยาก เพียงแค่ใช้หนัง 3 อัน และ Iron Ingot อีก 1 อัน วางในลักษณะแบบนี้ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถ craft saddle ออกมาได้แล้ว และด้วยความที่ saddle มันสามารถ craft ได้แล้วนั้น จึงทำให้ saddle ที่ปกติเนี่ยเราจะสามารถพบได้จากกล่องตาม dungeon บางส่วนนั้น ได้ถูกนำออกไป และแทนที่ด้วยไอเทมหนัง 1-5 ชิ้น โดย dungeon ที่ได้รับผลกระทบนั้นก็จะมีทั้งห้อง Monster Spawner Ancient City Desert Pyramid Jungle Pyramid หรือ Jungle Temple และ Stronghold และยังได้เพิ่มวิธีทางเลือกในการปลด saddle ออกแบบใหม่ ที่สามารถใช้ Shears ในการปลดออกได้ เพียงแค่นำไปคลิกขวาใส่ ที่เราก็จะสามารถใช้วิธีการนี้ในการปลดได้ทั้ง saddle เกราะม้า และพรมบนหลังของลามะ ที่ถ้าหากว่าฟังดีๆเนี่ย ก็จะสังเกตได้นะว่ามันมีเสียงในการถอดไอเทมแต่ละชนิดออกแบบเฉพาะตัวด้วย โดยเสียงเหล่านี้เองก็ยังสามารถถูกตรวจจับด้วย Sculk Sensor ได้ โดยจะให้ค่าความสั่นสะเทือนของเสียงอยู่ที่ระดับ 6 และการถอดด้วยวิธีแบบปกติ ก็จะมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันกับแบบที่ใช้ Shears โดยจะสามารถส่งกระแส redstone ได้เป็นระยะ 4 บล็อก แต่ถึงกระนั้นเอง เราจะไม่สามารถใช้ Shears ในการปลดออกได้ หากสิ่งมีชีวิตนั้นมีผู้เล่นนั่งอยู่ หรือแม้แต่ในกรณีที่ผู้เล่นที่ต้องการจะปลดออกนั้นกำลังกดย่อตัวอยู่ และถึงแม้ว่าเราจะสามารถถอด saddle ออกจากสิ่งมีชีวิตต่างๆได้ แต่ก็ยังมีข้อแม้อยู่นะ ที่เราเนี่ยจะไม่สามารถใช้วิธีนี้ในการปลด saddle ออกจากหลังของ Ravager ได้ แบบเดียวกันกับสัตว์ชนิดอื่นๆ และในกรณีอย่างม้าที่ได้ใส่ทั้ง saddle และเกราะม้านั้น ถ้าเราปลดออกมันจะเป็นการปลดออกมาทีละชิ้น ตามลำดับที่เห็นนี้เลยนะ และสิ่งถัดไปที่เราจะมาดูกัน ก็คือการอัปเดตเกี่ยวกับเชือกหรือ lead ที่ก็ได้มีการเปลี่ยนสูตร craft ใหม่ให้ craft ได้ง่ายยิ่งขึ้น โดยสิ่งที่ต้องใช้ก็มีเพียงแค่ string 5 ชิ้นเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องใช้ slime ball อีกต่อไป และได้มีการปรับให้ตัวเส้นเชือกมีความหนามากขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับลักษณะของเชือกใน Bedrock Edition อีกทั้งยังได้มีการปรับระยะการยืดสูงสุดของเชือกจากเดิม 10 บล็อกเป็น 12 บล็อก และยังได้มีการเพิ่มเสียงใหม่ให้กับกรณีที่เราทำเชือกขาดในขณะที่จูง และยังได้มีการปรับปรุงฟิสิกส์ของเชือกใหม่ให้มีความเสถียรมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น การผูกสิ่งมีชีวิต แล้วบินในโหมดสร้างสรรค์ ที่แต่ก่อนจะเด้งไปเด้งมา และเชือกก็ขาดง่ายมาก ตอนนี้เนี่ยดีขึ้นเยอะมากๆเลย เจ๋งสุดๆ ส่วนการใช้เชือกผูกสัตว์และล่อนตัวด้วยปีก Elytra นั้น ก็สามารถทำได้ แต่ถ้าหากว่าเราทำการจุดพลุเพื่อพุ่งตัวไปข้างหน้า เชือกก็จะถูกปลดออกโดยทันที และเมื่อเราจูงสัตว์ สัตว์ที่ถูกเราลากจูง ก็จะพยายามหันหน้ามาหาเรา เรามาดูกันที่ไฮไลท์เด็ดเกี่ยวกับเชือกนี้กันเลยดีกว่า ซึ่งสิ่งนั้นก็คือการที่เราสามารถผูกสิ่งมีชีวิตเข้าไว้ด้วยกันได้ โดยวิธีการนั้นก็ง่ายๆ เพียงแค่นำเชือกไปคลิกขวาเข้ากับสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งตามปกติ โดยสิ่งมีชีวิตตัวนี้จะอยู่ในสถานะผู้ตาม จากนั้นเราก็กดย่อตัวและคลิกขวาเข้ากับสิ่งมีชีวิตอีกตัวหนึ่ง โดยสิ่งมีชีวิตตัวที่2นี้จะอยู่ในสถานะผู้นำ โดยตัวผู้นำเนี่ยก็จะสามารถลากจูงผู้ตามไปไหนมาไหนด้วยได้นั่นเอง การผูกสิ่งมีชีวิตเข้าด้วยกันนั้น สามารถผูกเข้ากับตัวที่อยู่ในสถานะผู้ตามได้พร้อมกันหลายตัว แต่หลังจากที่ผูกไปแล้ว ตัวที่อยู่ในสถานะของผู้ตามจะไม่สามารถผูกเข้ากับตัวผู้นำตัวอื่นเพิ่มเติมได้อีกนะ เพราะเพียงแค่เรานำเชือกไปคลิกขวาใส่แบบปกติแบบนี้ เชือกก็จะเด้งหลุดออกมา และถูกแทนที่ด้วยเชือกเส้นใหม่ ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้กับตัวที่อยู่ในสถานะผู้ตามแบบนี้ ก็มีเพียงแค่การหาผู้ตามตัวอื่นๆ มาผูกต่อท้ายไปเรื่อยๆได้เท่านั้น และยังได้มีการปรับด้านการผูกเชือกเข้ากับรั้วไม้ โดยการคลิกขวาเข้าไปที่รั้วไม้ในขณะที่จูงสัตว์นั้น ก็จะเป็นการผูกเชือกเข้ากับรั้วไม้ตามปกติ แต่ถ้าหากว่าเราทำการคลิกขวาไปที่ปมเชือก ก็จะเป็นการดึงเชือกกลับเข้ามาถือไว้ในมือเรา แทนที่จะเป็นการปลดออกมาเป็นไอเทมแบบแต่ก่อน ส่วนการปลดออกมาเป็นไอเทมนั้น สามารถทำได้โดยการใช้ shears คลิกขวาไปที่ปมเชือกหรือตัวสัตว์ หรือจะใช้มือเปล่าต่อยไปที่ปมเชือกเลยก็ได้เช่นกัน ในกรณีที่สัตว์ถูกต่อเข้าไว้ด้วยกันเป็นขบวน ถ้าเราตัดตัวที่อยู่ตรงกลางขบวนไป ก็จะเป็นการปลดเชือกออกจากทั้งสองตัวหน้าและหลัง ในสถานะของผู้นำและผู้ตามของตัวที่เราตัด แต่ถ้าเป็นตัวที่อยู่นำหน้าสุดเลย จะเป็นการปลดออกแค่ตัวที่อยู่ในสถานะผู้ตามของตัวมันเอง ในลำดับถัดไปเท่านั้น และการตัดเชือกออกด้วยกรรไกรนี้ ยังสามารถใช้งานร่วมกันกับ Dispenser ได้ โดยจะใช้งานได้กับทั้งตัวสัตว์ และปมเชือกบนรั้วไม้ และเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับเชือกนี้ คือ ระบบของตัวเกมได้มีการป้องกันการขโมยสัตว์ ขณะที่ผู้เล่นอีกคนหนึ่งจูงไว้ด้วย ถ้าเรานำเชือกไปคลิกขวาที่สัตว์ ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ก็นะ มันยังมีช่องโหว่อยู่ ที่ถ้าหากว่าเราเนี่ยได้นำกรรไกรไปตัดเชือกออก เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถขโมยสัตว์ได้แล้ว เราไปต่อกันที่การอัปเดตเกี่ยวกับเพลง และเสียงกันเลยดีกว่า ที่ในเวอร์ชั่นนี้ก็ได้มีการเพิ่มแผ่นเพลงใหม่เข้ามา โดยแผ่นเพลงใหม่นี้มีชื่อว่า Tears โดยศิลปินที่มีชื่อว่า Amos Roddy โดยเราจะสามารถหาแผ่นเพลงใหม่นี้ได้จากการฆ่า Ghast แบบปกติ ด้วยวิธีการตีสะท้อน Fireball กลับไปใส่ ที่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่น่าจะยากอะไรนะ ถ้าหากว่าเราสามารถทำ Advancement Return to Sender ได้ เราก็จะสามารถได้แผ่นเพลงนี้มาด้วยแล้ว เว้นแต่ว่าแผ่นเพลงเนี่ยมันจะไปตกลงใส่ไฟหรือลาวาซะก่อนนะ เดี๋ยวเราไปลองฟังตัวอย่างเพลงแบบสั้นๆกันเลยดีกว่า และยังได้มีการเพิ่มเพลง Ambient ใหม่เข้ามาถึง 5 เพลง โดยศิลปินคนเดียวกันกับที่ทำเพลงก่อนหน้านี้ โดยแต่ละเพลงจะถูกกำหนดไว้ให้สุ่มเล่นขึ้นมาได้เฉพาะในพื้นที่ของแต่ละ biome ที่ก็จะมีทั้ง biome Cherry Grove Forest Desert Grove และ Lush Cave เดี๋ยวเราไปดูชื่อเพลงและลองฟังตัวอย่างเพลงกันเลยดีกว่านะ ว่าแต่ละเพลงที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นั้นมีอะไรบ้าง เริ่มจากเพลงแรก Below and Above Broken Clocks Fireflies Lily Pad และ Old Piano และนั่นก็คือเพลงทั้งหมดที่ได้ถูกเพิ่มเข้ามาเนอะสำหรับตัวเพลงทั้งหมดนั้นแบบเวอร์ชั่นเต็ม ผมก็ได้ทำคลิปแยกไว้ให้แล้วนะ สามารถเข้าไปรับชมได้ผ่านลิงก์ที่แปะไว้ในคอมเมนต์เลย และถ้าหากว่าเราสังเกตดีๆนะ ในระหว่างที่ผมได้พาท่านผู้ชมไปลองฟังเพลงใหม่ๆกัน มันจะมีแถบการแจ้งเตือนคล้ายกับของ Advancement เด้งขึ้นที่มุมซ้ายบน ที่ในแถบการแจ้งเตือนนั้นจะมีข้อมูลระบุไว้ เช่น ชื่อเพลง และชื่อของศิลปินผู้ที่ทำเพลงนั้นขึ้นมา โดยไอสิ่งนี้เนี่ย มันเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่เรียกว่า Music Toast ที่จะเด้งขึ้นมาทุกครั้งที่มีการเล่นเพลงใดก็ตามขึ้นมา โดยเราสามารถเข้าไปตั้งค่าเปิดปิดการแจ้งเตือนนี้ได้ที่หน้าตั้งค่า Music and Sound เลยนะ แถมยังมีการตั้งค่าความต่อเนื่องของเพลงถูกเพิ่มเข้ามาด้วย ที่ก็จะสามารถปรับได้ทั้งหมด 3 ระดับ อย่าง Default ที่ก็จะเป็นแบบปกติดั้งเดิม Frequent ที่ก็จะเล่นถี่ขึ้น และ Constant ที่จะเล่นเพลงใหม่ขึ้นมาต่อเนื่องทันทีที่เพลงก่อนหน้าได้จบลง และถ้าเราได้ลองฟังดูดีๆ จะได้ยินนะครับว่าตัวเพลงของเกมนั้นจะยังคงสามารถเล่นต่อไปได้ด้วย แม้แต่อยู่ในหน้าการตั้งค่าหรือถูกกดหยุดตัวเกมไว้ก็ตาม โดยจะมีการแสดงผล Music Toast ค้างไว้ที่มุมซ้ายบนด้วยนะ และในหน้าตั้งค่า Music and Sound นี้ ก็ยังได้มีการแก้ไขชื่อหมวดหมู่ของเสียงใหม่ด้วย อย่าง Friendly Creatures ที่ได้ถูกเปลี่ยนเป็น Friendly Mobs และ Hostile Creatures ที่ได้ถูกเปลี่ยนใหม่เป็น Hostile Mobs ที่ก็เพื่อให้สอดคล้องกับการเรียกสิ่งมีชีวิตต่างๆ ภายในเกมแหละนะ แถมยังมีการเพิ่มหมวดหมู่ของเสียงใหม่ อย่าง UI ที่ก็จะเป็นหมวดหมู่ของเสียงต่างๆ บนหน้า UI อย่างเช่น เสียงกดปุ่มต่างๆ เป็นต้น และก็นะ เมื่อเราพูดถึงเสียงแล้ว รู้หรือเปล่าครับว่าเสียง Ambient ของบล็อกทรายได้ถูกปรับปรุงใหม่ในเวอร์ชัน 1.21.6 นี้ด้วย โดยจะเป็นการปรับให้เสียงของบล็อกทรายสามารถเล่นขึ้นมาได้ โดยไม่สนว่าจะมีบล็อกอื่นๆ วางเหนือกว่าในแกน Y หรือในแนวดิ่งหรือไม่ และลดโอกาสที่จะเล่นเสียงขึ้นมาได้ให้น้อยลงไป ส่วนบล็อกเทอราคอตตานั้นก็จะไม่สามารถเล่นเสียง Ambient ของทรายได้อีกต่อไป และเสียงของสายลมก็ได้ถูกถอดออกจากบล็อกทรายและเทอราคอตตาด้วยเช่นกัน โดยจะถูกย้ายไปใส่ให้กับ Short Dry Grass และ Tall Dry Grass ที่จะสามารถเล่นเสียงสายลมขึ้นมาได้ หากถูกวางไว้เหนือบล็อก Sand Red Sand และเทอราคอตตาที่มีความหนา 2 บล็อกขึ้นไป และสุดท้ายของการปรับปรุงด้านเสียงนี้ เสียงของ Dead Bush จะมีโอกาสเล่นขึ้นมาได้บ่อยมากขึ้น สิ่งต่อไปที่เราจะมาดูกัน ก็คือระบบใหม่สำหรับสายทำ Data Pack หรือระบบต่างๆ อย่าง Dialog ที่ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่เปิดให้ผู้ทำระบบนั้น สามารถใส่ลูกเล่นต่างๆ เข้าไปในตัวเกมได้ อย่างเช่น การถามตอบแบบง่ายๆ หรือแม้แต่การใส่คำสั่งเข้าไปในการกระทำต่างๆ ในหน้า Dialog ที่ตัวระบบนี้เองก็ได้มาพร้อมกันกับปุ่ม Keybind ใหม่ อย่างปุ่ม Quick Action ที่โดยปกติแล้วจะถูกกำหนดไว้เป็นปุ่ม G ที่ก็จะเป็นการเปิดเรียกใช้ Dialog ที่ได้ถูกสร้างและใส่ไว้ในโลกนั้น ในส่วนนี้ผมขอไม่เจาะลึกอะไรมากแล้วกันนะ เพราะว่าตัว Dialog เนี่ยมันเป็นระบบที่ผู้เล่นทั่วไปแบบเราๆเนี่ยจะไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันหรอกนะ ด้วยความที่มันมีความซับซ้อนอย่างการเขียนระบบที่ต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ทางด้านนี้เท่านั้นแหละนะ ถึงจะสามารถใช้งานได้ และสิ่งถัดไปที่เราจะมาดูกันก็คือการปรับปรุงทั่วไป ที่ก็ได้มีการใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ แต่ก็มีผลต่อความรู้สึกในการเล่นของเราพอสมควรเลยนะ เรามาเริ่มกันที่หน้าเมนูหลักที่ในตอนนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนภาพพาโนรามาใหม่ ให้เข้ากับธีมของ 1.21.6 Chase the Skies โดยเฉพาะเลย โดยในภาพใหม่นี้เนี่ยก็จะให้เราเห็น Happy Ghast Ghastling และ Dry Grass ที่เป็นตัวเอกหลักของอัปเดตนี้ และก็ยังมีการเพิ่ม Splash Text ใหม่เข้ามาอีก 5 อันด้วยนะ ที่ก็จะมีทั้ง Music by Aaron Sherloff Music by Kumi Tanioka Music by Amos Roddy
Flint and steel.
และ
Chicken jockey.
ต่อมาก็เป็นข่าวดีสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงม้า ลา หรือว่าล่อ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเราสามารถใช้แครอทในการป้อนเป็นอาหารให้พวกมันได้แล้วนะ ที่แครอท1หัวเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติเทียบเท่ากับแอปเปิล1ลูกเลย ก็คือสามารถฟื้นฟูเลือดได้ 3 หน่วย หรือ 1 หัวใจครึ่ง เพิ่มความเร็วเป็นระยะเวลา 1 นาที และก็เพิ่มค่าความเชื่องหรือ temper อีก 3 หน่วย เพื่อให้สามารถ tame ได้ง่ายมากขึ้น เรียกได้ว่าเป็นอาหารม้าทางเลือกแบบใหม่ที่ทั้งถูกและดีเลยล่ะ ส่วนโหมด Spectator ก็ได้มีการปรับเล็กน้อย โดยในเวลาที่เราได้เข้าไปสิงใน Entity ตัวหนึ่ง แล้วสิ่งนั้นเนี่ยเดินข้ามผ่านประตูมิติเข้าไป เราก็จะยังคงสามารถตามไปด้วยได้ แต่เมื่อเราข้ามผ่านไปด้วยแล้วเนี่ย เราก็จะหลุดออกจากการสิงโดยทันที ในด้านของ Splash Potion หรือขวดยาแบบปา ก็ได้มีการปรับกลไกการทำงานใหม่ โดยในตอนนี้ระยะเวลาของเอฟเฟกต์ที่เราจะได้รับจะขึ้นอยู่กับระยะห่างของขวดที่ปาไปโดนเป้าหมาย ถ้าโดนตรงๆ hitbox เลยเนี่ย ก็จะได้รับเอฟเฟกต์เต็มเวลาเหมือนเดิม แต่ถ้าเราปาไกลออกไป ระยะเวลาของเอฟเฟกต์ก็จะลดหลั่นลงไปตามระยะห่าง แต่ที่มันเจ๋งที่สุดไปเลยก็คือ เมื่อเราปาขวดยาเข้าไปในกลุ่ม Entity ที่อยู่กันเป็นกระจุก Entity ทุกตัวก็จะได้รับเอฟเฟกต์เต็มเวลาเหมือนกันหมดเลยนะ ตรงนี้ผมถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยแหละ เวลาเล่น Minecraft กันเป็นกลุ่ม ในด้านของ Advancement ก็ได้มีการถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยเช่นกัน ซึ่งนั่นก็คือ Advancement Heart Transplanter ที่สามารถทำได้โดยการวาง Clicking Heart ไว้ตรงกลางระหว่าง Pale Oak Log และในตอนนี้หากว่าเราทำการล่อนตัวด้วยปีก Elytra และจะใช้พลุเพื่อเร่งความเร็ว ถ้าเราเผลอกดใช้พลุไปที่บล็อกใกล้ๆ จะไม่ใช่การลั่นจุดพลุขึ้นฟ้าแบบแต่ก่อน แต่จะเป็นการใช้พลุเพื่อพุ่งไปข้างหน้าแทน ที่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ จะได้ไม่ต้องเผลอมือลั่นเสียพลุไปฟรีๆอีก และยังได้มีการนำบั๊กเก่าๆกลับมาบางส่วน อย่างบั๊กที่ทำให้บล็อก Nether Portal นั้น มีขนาด Hitbox ที่ใหญ่เทียบเท่ากับ 1 บล็อกเต็ม จนทำให้ Entity สามารถผ่านประตู Nether Portal ไปได้ แม้แต่ยังไม่ได้สัมผัสกับตัว Texture Model ที่แท้จริงของ Portal เลยก็ตาม และบั๊กที่ทำให้ Entity อย่าง Item Frame Painting Armor Stand และ Item สามารถถูกทำลายได้จากการระเบิดของ TNT ที่จมอยู่ในน้ำ ที่ถึงจะถูกนำกลับมาก็จริงนะ แต่จะมีเพียงแค่ Armor Stand และ Item เท่านั้นนะ ที่ยังสามารถถูกทำลายให้หายไปได้ ในขณะที่ Item Frame และ Painting นั้นจะไม่ได้รับผลใดๆเลย ในส่วนของ Texture ในตอนนี้ ทั้งหมาป่า แกะ และหมู จะใช้ Texture ส่วนขาของพวกมันเป็นอันเดียวกันทั้งหมด แต่เพียงแค่สะท้อนกลับด้านเท่านั้น และอีกหนึ่งสิ่งที่ได้ถูกปรับปรุง ก็คือเรื่องของ Projectile หรือวิถีกระสุน ที่ในอัปเดตนี้ก็ได้มีการปรับ Target Tolerance Margin หรือพูดง่ายๆ มันก็คือกรอบ Hitbox ระยะเผื่อโดนสำหรับ Projectile นั่นแหละ ให้มีความแม่นยำและสมจริงยิ่งขึ้น โดยในช่วง 2 tick แรกหลังจากที่ยิงออกไป ระยะเผื่อโดนจะมีขนาดเทียบเท่ากับ0เลยนะครับ ต้องโดนแบบเป๊ะๆเท่านั้นถึงจะนับว่าโดน แต่หลังจากนั้นไปเนี่ย ก็จะค่อยๆเพิ่มระดับ Margin ขึ้นทีละ 0.05 บล็อกในทุกๆ tick และจะไปสูงสุดอยู่ที่ขนาด 0.3 บล็อก ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าหากว่าเป้าหมายเนี่ยมีการเคลื่อนที่ที่เร็ว หรืออยู่ในระยะที่ไกลมากๆ เราก็จะยังมีโอกาสที่ยิงโดนได้ง่ายขึ้นนิดหน่อยนะครับ และส่วนต่อมานี้ก็จะเป็นเรื่องของเวอร์ชันแพ็กต่างๆนะครับ ที่ในตอนนี้ตัว Data Pack ก็ได้ถูกปรับหมายเลขเวอร์ชันเป็น 80 และ Resource Pack ก็ได้ถูกปรับหมายเลขเวอร์ชันเป็น 63 ด้วยเช่นกัน และในส่วนสุดท้ายนี้ก็จะเป็นเรื่องของบั๊กที่ได้ถูกแก้ไขไป ที่ในเวอร์ชันนี้ก็ได้มีการแก้ไขบั๊กไปถึง 98 ตัวด้วยกันทำให้ตัวเกมมีความเสถียรมากยิ่งขึ้น และนั่นก็คือทั้งหมดของอัปเดตนี้นะ ถ้าหากว่ามีเนื้อหาส่วนไหนตกหล่นไป ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ใครชอบอัปเดตนี้ตรงไหน หรืออยากจะเสริมข้อมูลอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ทางด้านล่างนี้เลยนะครับ ผมจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย See ya.